สวัสดีครับรีวิวจากร้าน M4 บีบีกันจังหวัดลำปางนะครับก็รีวิวแบบขำขันนะ <laughs> เรามาทำรีวิวในส่วนของปืนที่แต่งนะครับใส่เก็บเสียง มีคำถามถามมามากมายว่าใส่เก็บเสียงช่วยอะไรใส่เก็บเสียงแล้วเงียบจริงไหมนะฮะ ปืนแต่ละตัวอย่างเช่น M4 เนี่ยนะครับเราต้องขอบอกก่อนว่าเสียงมันเกิดตรงที่ชุด upper และ lower หรือ gear box ช่วงนี้นะคือเกิดเสียงนะครับเวลาใส่ M4 เนี่ยเสียงปลายจะดังแหลมๆแต่พอถ้าเกิดเราใส่ที่ ปลายกระบอกของ M4 อย่างเช่นตัวนี้นะครับ มันก็จะดังแบบ เสียงปลายจากที่แหลมก็จะกลายเป็นทุ้มนะครับแต่ถ้าเป็น sniper เนี่ยก็จะเห็นเด่นชัดกว่าครับอย่างเช่นตัวนี้นะครับที่เราจะมาทำรีวิวก็คือ MB03 ที่น้องเต๋าถืออยู่นะครับส่วนตัว MB03 สีดำที่คุณเทศถืออยู่นี่คือเป็นตัวที่แต่งนะครับข้างหน้านี่ก็จะมี ตัวนี้นะครับเก็บเสียงนะครับ เก็บเสียง silencer นั่นเองครับแต่ว่าจะต้องใส่อะแดปเตอร์ silencer ตัวนี้ต้องเป็นสั่งกึ่งพิเศษหน่อยนะครับเดี๋ยวผมจะพามาฟังเสียงดูนะครับคุณเต๋าครับลองยิงอันนี้คือปืนเดิมๆจากโรงงานนะครับ เดี๋ยวเขาขึ้นลำแล้วยิงนะครับฟังเสียงนะฮะ อีกทีนึงครับคุณเต๋า เสียงมันเกิดที่ปลายกระบอกนะครับดังเดี๋ยวลองมาฟังเสียงตัวที่ใส่เก็บเสียงดูนะครับมันจะเงียบลง เห็นไหมฮะอีกทีนึงครับ เงียบเต๋าลองยิงอีกทีนะครับ
ลูกหมดแล้ว
อันนี้คือมีลูกมันจะดังออกแหลมๆนะครับแต่พอใส่ silencer เก็บเสียงแต่งนะครับมันก็จะกลายเป็นเสียงเงียบลงทุ้มลงนะครับนี่ก็คือ ปืนที่ใส่หรือไม่ใส่เก็บเสียงคุณเทพยกหน่อยครับยกหน่อยยกให้เห็นหน่อยอันนี้คือ MB03D นะครับ อันนี้เป็นลายไม้นะครับมันมี2ตัวนะครับที่มานะมาคู่กันนะครับ MB03D เขาเรียก MB03D ตัวครบเซตนะครับเวอร์ชัน2019 นี้นะมีกล้องขาซ้าย scope มาพร้อมนะครับแต่ว่าตัวนู้นเป็นตัวแต่งนะครับใส่ท่อรีดนะอันนั้นใส่อะไรบ้างคุณเทพ
ผลิตยางฮอปครับ
ท่อรีดแล้วก็ยางฮอปนะฮะแต่ตัวนี้เป็นตัวเดิมๆจากโรงงาน
แล้วก็เก็บเสียง
แล้วก็เก็บเสียง silencer นะครับเราที่เรามาทำรีวิวเราคือเราอยากให้เห็น เสียงแล้วก็ได้ยินเสียงที่มันเกิดขึ้นนะฮะโอเคนะชัดเจนนะฮะวันนี้คลิปนี้ก็มาทักทายกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ